ผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคนใหม่เสียชีวิตกะทันหัน หลังเข้ารับตำแหน่งได้ไม่ถึงเดือน ผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคนใหม่เสียชีวิตกะทันหัน หลังเข้ารับตำแหน่งได้ไม่ถึงเดือน เป็นข่าวใหญ่สุดเศร้าในประเทศไทยไม่น้อย เมื่อทางเพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ได้แจ้งข่าวการเสียชีวิตแบบกะทันหันของนายนิติวิวัฒน์วานิชผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ตามรายงานระบุว่านายนิติผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เสียชีวิตกะทันหันจากการผ่าตัดถุงน้ำดีและเกิดอาการหัวใจวายเฉียบพลันทำให้เสียชีวิตซึ่งนายนิติ ได้เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลในกรุงเทพมหานครแห่งหนึ่งในช่วงเทศกาลปีใหม่ และยังไม่ได้เข้าทำงานที่จังหวัดแต่อย่างใด โดยนายนิติอายุ ห้าสิบสี่ ปีเพิ่งได้รับแต่งตั้งดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยย้ายมาจากรองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี สำหรับกำหนดการพระราชทานน้ำหลวงอาบศพและสวดพระอภิธรรม นายนิติวิวัฒน์วานิช ผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ณ ศาลาสามวัดบึงบวรสถิตกำหนดสวดพระอภิธรรมเวลา สิบเก้านาฬิกา วันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบห้านาฬิกาพิธีรดน้ำศพ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ เวลา สิบแปดนาฬิกา พระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรม วันที่ สิบสามถึงสิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเก้านาฬิกา พระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรม วันที่ สิบห้าถึงสิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเก้านาฬิกา สวดพระอภิธรรม วันที่ สิบเจ็ด มกราคมเวลา เวลา สิบหกนาฬิกาพิธีพระราชทานเพลิงศพ สำหรับประวัตินายนิติวิวัฒน์วานิชผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ปัจจุบันอายุ ห้าสิบสี่ ปี ชาวจังหวัดชลบุรีเกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบสอง สำเร็จการศึกษานิติศาสตร์บัณฑิตศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต รัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหงสำหรับประวัติการรับราชการนั้น ได้รับตำแหน่งนายอำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ผู้อำนวยการสำนักบริหารการปกครองท้องที่ กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเมื่อปี สองพันห้าร้อยห หกสิบสี่ ทั้งนี้นายนิติวิวัฒน์วานิชเพิ่งได้รับการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเดินทางมารับตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์พร้อมด้วยนางปัทมาวิวัฒน์วานิชภริยา และครอบครัวที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา แม้ว่าจะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆเพียงหนึ่งเดือนที่นายนิติวิวัฒน์วานิช ผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มาดำรงตำแหน่งที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ แต่ด้วยประวัติการรับราชการและผลงานที่ผ่านมาเป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาประชาชนโดยพบว่า นายนิติจะเป็นที่รักของประชาชนทุกแห่งที่ไปดำรงตำแหน่งราชการ ทำให้ชาวประจวบคีรีขันธ์ต่างมีความหวังว่านายนิติวิวัฒน์วานิช ผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์คนใหม่จะมาช่วยพัฒนาเมืองประจวบคีรีขันธ์ ให้มีความเจริญก้าวหน้าในทุกด้านโดยเฉพาะด้านเศรษฐกิจและสังคมตลอดจนช่วยให้ชาวประจวบคีรีขันธ์ มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแต่ท่านก็มาเสียชีวิตไปก่อนเวลาอันควรทำให้ทุกคนที่ทราบข่าวร้าย ต่างรู้สึกตกใจและเศร้าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอย่างยิ่ง